หน้าด้านทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะถึงขนาดพากันมาแนะนำให้พี่ชายรู้จักเลย เห็นไหมคะหัวหน้า นนท์เขาจะเอาฟางเป็นเมียทั้งที่มีไหมเป็นเมียอยู่แล้วอะ คุณอยากหย่าใช่ไหม ได้ ฉันจะทำเพื่อคุณเป็นครั้งสุดท้ายนนท์
พี่ดีใจนะที่ฟางได้เจอกับนนท์เนี่ย ต่อไปนี้นนท์เขาจะได้มีความสุขสักที
คิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเหรอ มันนี่เลย
ไหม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  นี่ถ้าคุณจะทำตัวต่ำๆแบบนี้คุณออกไปเลยที่นี่ไม่ต้อนรับ
นนท์ คุณมันเลวคุณปกป้องมันมากกว่าฉันงั้นเหรอ หน้าด้านทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะถึงขนาดพากันมาแนะนำให้พี่ชายรู้จักเลย
ไหมเบาๆหน่อยอายชาวบ้านเขา
อายเหรอ ที่อย่างเงี้ยทำเป็นอายที่สนับสนุนให้น้องชายมีเมียน้อยไม่รู้จักจะอาย
ไหม อย่าลามปามพี่ชายผม
ก็พี่ชายคุณมันเลวเองนี่ เห็นดีเห็นงามไปซะหมด ถึงได้รวมหัวกันรังแกฉันอยู่นี่ไง คุณคิดจะเอามันมาแทนที่ฉันงั้นเหรอฮะ ไม่มีทางหรอกนะกลับบ้านกับไหมเดี๋ยวนี้กลับบ้านฉันบอกให้กลับบ้านไงเล่า
ไหม ไหม
เธอคิดว่าเธอพิเศษดีนักหรอไหม รู้อะไรหรือเปล่าว่าเธอเป็นเมียที่เลวที่สุดเลย
นางฟาง
รู้อะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีฉันอะ นนท์เขาก็ไม่เอาเธอ
ไหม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 
ไหนลองบอกมาสิ แม่เมียที่แสนดี ว่าวันเกิดนนท์อะวันไหน นนท์ชอบกินอะไรนนท์ชอบเที่ยวที่ไหน ไงอะ จำได้หรือเปล่า ไม่รู้สิ เธอมันไม่เคยรู้อะไรเลยไหม ก่อนจะว่าคนอื่นอะ หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองก่อนนะ
นี่ เราทำกับไหมเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมคุณถึงเกลียดฉันได้ขนาดนี้อะนนท์ทั้งที่ฉันรัก คุณอะ
ไหนลองบอกมาสิ แม่เมียที่แสนดี ว่าวันเกิดนนท์อะวันไหน นนท์ชอบกินอะไร นนท์ชอบเที่ยวที่ไหน ไงอะ จำได้หรือเปล่า ไม่รู้สิ เธอมันไม่เคยรู้อะไรเลยไหม ก่อนจะว่าคนอื่นอะ หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองก่อนนะ
ไหม ไหม ไหมจ๊ะ
โอ๊ย นั่งกันอยู่แค่นี้จะเสียงดังทำไมเนี่ย
นนท์ขอโทษ นนท์เรียกไหมนานแล้วอะ
มีอะไร
ไม่มีข้าวเช้าหรอไหม
ถ้ามีก็เห็นแล้วสิ นี่มันไม่มี ก็แปลว่าไม่มีไง สายแล้วเนี่ย ไปขับรถ ฉันจะรีบไปทำงาน เช้านี้มีประชุม
ไหมจ๋า นนท์ซื้อเค้กมานี่ไง
ซื้อมาทำไมอ่ะไหมไม่กินนะ
ไม่ใช่ วันนี้วันเกิดของนนท์เราจะได้กินเค้กฉลองด้วยกันไง
เอ้า แล้วมาบอกอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่ทันแล้ว ไหมมีนัดปาร์ตี้กับเพื่อนไปแล้ว นู่นไง มาพอดีเลย ไปนะ แล้วก็ไม่ต้องรอด้วยเพราะว่าคืนนี้ไหมกลับดึก
กินเยอะๆนะไหม
อันนี้อร่อยมากเลยอะนนท์ลองชิมดูสิ ยำหมูยอนี่อร่อยมาก นี่ ลองชิมดู
นนท์ กินดีๆสิหกเลอะเทอะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกไหม นนท์เช็ดซะ
นี่ฉันจะต้องแพ้นางฟางจริงๆเหรอ ฉันแพ้เพราะฉันทำลายคนที่ฉันรักด้วยตัวของฉันเอง ฉันทำให้คุณเสียใจใช่ไหมนนท์ คุณอยากหย่าใช่ไหม ได้ ฉันจะทำเพื่อคุณเป็นครั้งสุดท้ายนนท์
หัวหน้าเรียกผมกับฟางมามีอะไรหรือเปล่าครับ
คนในบริษัทเนี่ย เขากำลังพูดเรื่องคุณ เป็นชู้กับฟาง
นี่ฝีมือคุณใช่ไหมไหม ที่เป่าประกาศให้ทุกคนรู้ว่าผมกับฟาง
แต่มันก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เหรอ ผมไม่ชอบเลยนะนนท์ที่ปล่อยให้มีเรื่องชู้สาวในบริษัทแบบนี้
ขอโทษครับหัวหน้า
จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย
ผมจะหย่า
ฮะ
ผมกับไหมเราแยกกันอยู่มานานแล้วครับหัวหน้า แต่ไหมเขาไม่ยอมหย่าให้ผมสักที
ไหมไม่หย่าเพราะว่าไหมรักนนท์
รักเหรอ ไม่เลย คุณไม่เคยรักผมเลย คุณไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นเลยด้วยซ้ำ
นี่คุณนนท์ คุณพูดแรงไปหรือเปล่า คุณใหม่ก็เป็นภรรยาคุณนะ
ภรรยาเหรอครับ ภรรยาที่ทิ้งสามีไว้บนทางด่วนน่ะเหรอครับแล้วให้เดินกลับบ้านเอง
อะไรนะ ไหม คุณทำอย่างที่นนท์เขาว่าจริงเหรอ
ใหม่เขาทำแบบนี้กับผมมาหลายครั้งแล้วครับ เวลาที่เขาไม่พอใจอะไร เขาก็จะไล่ผมออกจากบ้านโยนเสื้อผ้าของผมไปทิ้งไว้กลางถนน แต่พอเขาอารมณ์ดีขึ้นมา เขาก็มาง้อผมกลับไปกลับมาจนผมจะเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว ไหม คุณหย่ากับผมเถอะ ผมจะได้ไปเริ่มต้นใหม่กับฟางเขาสักที
เห็นไหมคะหัวหน้า นนท์เขาจะเอาฟางเป็นเมียทั้งที่มีไหมเป็นเมียอยู่แล้วอะ
ปล่อยผมไปเถอะไหม ผมทนคุณไม่ไหวแล้วจริงๆ
หัวหน้าไล่ฟางมันออกไปเลยค่ะ ไล่นนท์ด้วย
นี่ คุณไหม คุณไม่ได้มีสิทธิ์อะไรมาสั่งผมนะ อีกอย่าง ถ้าคุณทำอย่างที่คุณนนท์พูดจริงๆ ผมว่าคุณควรพิจารณาตัวเองก่อนดีกว่าไหม แทนที่จะมาเล่นสงครามประสาทบ้าบอในบริษัทแบบเนี้ย
หัวหน้าคะ ฟางว่า ฟางกับนนท์ขอลาออกดีกว่าค่ะ เพื่อรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ดี ออกไปเลย
บอกตรงๆนะ ผมเสียดายฝีมือของพวกคุณทั้งสองคน อีกอย่างนิสัยส่วนตัวของคุณทั้งคู่เนี่ยก็เป็นคนดีมีน้ำใจ และที่สำคัญเนี่ย ไม่เคยทำงานผิดพลาดเลย
หัวหน้าคะ นี่หัวหน้ากำลังสนับสนุนให้คนมีชู้นะคะ
แต่การเป็นเมียแต่งอย่างคุณเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปกดขี่ข่มเหงนนท์เขายังไงก็ได้นะ คุณใหม่ ผมคิดว่าคุณควรพิจารณาตัวเองก่อนดีกว่า ว่าทำไมนนท์เขาถึงได้อยากแต่งงานกับฟาง ทำตัวเองให้ดีก่อน ก่อนที่จะไปว่าคนอื่นเขาอะ อ๋อ แล้วถ้าจะต้องมีใครสักคนที่โดนไล่ออกเนี่ย ผมคิดว่าควรเป็นคุณนะใหม่
รักมีไว้ให้รัก ไม่ได้มีไว้เพื่อเอาชนะ ถ้าเธอคิดแต่จะเอาชนะ สิ่งที่เธอจะได้กลับไปอ่ะก็คือความเกลียดชัง ความรักไม่ใช่การเอาชนะ ทำทุกอย่างด้วยความเห็นแก่ตัว จากคนที่เคยรักจึงเปลี่ยนเป็นความเกลียดชัง จำไว้ว่าชีวิตคู่ที่แท้จริง มีรักไว้ให้รัก ไม่ใช่มีไว้เพื่อเอาชนะ